ขนมหวานบ้านกิติกรนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเทศกาลวันสารทจีน และช่วงเทศกาลวันตรุษจีน แต่ช่วงนี้นะครับเทศกาลสารทจีนของเรานะครับ ก็มาเริ่มกันที่ขนมเทียนของเราก่อนเลยนะครับ เช่นเคยครับสูตรคุณแม่ทองปนของผมนะครับ ก็ ขนมเทียนของเราเนี่ยจะต้องเข้มข้น หวานมัน แกะออกมาแล้วเนี่ยขนมเทียนก็คือขนมเทียนที่โบราณดุดสูตรดั้งเดิมด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นกันที่ไส้ก่อนเลยนะครับขนมเทียนก็บอกว่าจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยไส้นี่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะครับไส้ของเราเนี่ยครับตอนนี้เป็นไส้เค็มนะครับไส้เค็มก็จะเป็น หลักๆเลยจะเป็นถั่วเหลืองนะครับ เราก็จะมี กระเทียมนะครับพริกไทยแล้วก็สูตรของคุณแม่ทองปนนี้ก็จะเข้มข้น และตัวนี้ก็จะเป็นแป้งนะครับนี่แป้งของเราก็จะเป็นสูตรลับเฉพาะของเราเช่นเคย เวลาเราปั้นไปแล้วเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะไม่ติดใบตองด้วยนะครับไม่ติดใบตอง กินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่านุ่ม นุ่มลิ้นสบายลิ้นนะครับ ไม่ติดฟันนะ แล้วก็อุปกรณ์หลักๆเลยก็จะเป็นใบตองนะครับนี่ใบตองเราก็จะเป็น2แบบแบบนี้นะครับนะก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นใบตองตัวแม่กับตัวลูกนะครับ เราก็จะมาประกบกันนะครับ เอามาประกบกันแบบนี้เพื่อที่เราจะห่อส่วนผสมกันนะครับผมและส่วนตรงนี้เราก็จะเป็นถาดนะครับ เพื่อที่เราจะปั้นแล้วก็วางนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลสารทจีนนะครับ ก็เรารับออเดอร์ลูกค้าแล้วนะครับ เริ่มต้นรับออเดอร์ลูกค้าแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากจะมารับที่ร้านนะครับ ที่ร้านของเราก็มีวางหน้าร้านแล้วก็มีรับออเดอร์ส่งไลน์ได้ด้วยนะครับ ผมใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ 0818238636 เรามาเริ่มทำขนมเทียนกันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ว่างจากงานคอนเสิร์ตว่างจากการถ่ายซีรีส์ด้วยนะครับนี่ฮะแป้งของเรา เราต้องปั้นแป้งก่อนนะครับนี่ แล้วเราก็จะใส่ไส้นะครับมาดูนะครับ มาครับ มาครับเรามาสู่ขั้นตอนของการห่อกันเลยดีกว่านะครับนี่อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีใบตอง2รูปแบบนะครับ อันยาวและอันกลมแบบนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะทำเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ แต่ว่าขนมเทียนรู้สึกว่าจะเป็นทรงนี้แหละนะฮะเราก็เอามาประกบกันนะครับ แล้วก็ มาพับแบบนี้นะครับ พับแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวที่เมื่อกี้นี้เราได้ปั้นนะครับ ได้ปั้นไปนะครับ เราต้องชุบกับน้ำมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมีความมันนะครับ เพื่อที่เรา ขนมเทียนของเรานะครับ จะไม่ติดอยู่กับใบตองนะครับ เอาพอประมาณนะครับเนี่ยแล้วก็พับแบบนี้นะครับ แล้วก็พับแบบนี้ต่อเลยนี่นะครับ หักครึ่งแบบนี้แล้วเราก็สอดเข้าไป เย้ได้แล้วครับ นี่นะ ทรงเราก็จะแหลมแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับคือขนมเทียนที่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ถือว่า ครบตามจำนวนออเดอร์ที่ลูกค้าเราได้สั่งไว้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็สู่ขั้นตอนของการนำขนมเทียนของเรานะครับไปนึ่งแล้วนะครับผมนึ่งเสร็จปุ๊บก็สู่ขั้นตอนของการนำไปส่งให้ลูกค้าเรานะครับผมไปเลย นี่นะครับขนมหวานบ้านกิติกรนะครับก็เป็นเทศกาลขนม เทียนขนมเข่งนะครับวันนี้นะครับก่อนจะถึงเทศกาลวันตรุษจีนหรือวัน สารทจีนนะครับก่อนใครเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็เป็นออเดิร์ฟนะครับให้ลูกค้านะครับได้ชิมความอร่อยขนมเทียนบ้านขนมหวานกิติกรกันก่อนนะครับวันนี้นะครับออเดอร์นะครับสำหรับลูกค้านี้เป็นช่วงเย็นนะครับเราส่งช่วงเช้าไปแล้ว1ชุดนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเราก็สั่งกันอีก1เซตนะครับนี่นะครับ เราจะไปส่งขนมเทียนกันอันนี้บ้าน คุณชม สวัสดีครับขนมเทียนมาส่งครับ ส่งเอง
ส่งเองเลย
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววันศาสตร์จีนสั่ง
อร่อยไหมคะ ขนมเทียนขนมหวานบ้านกิติกรอร่อยไหม
ทานบ่อยทานบ่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่ลูกค้าประจำครับลูกค้าประจำ
ขอบคุณนะคะ
มีกำลังใจทำแล้วขอบคุณครับ
อุ้ยอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไอต่อ ตรงไหนนะเปิดประตูอ๋อเอาขนมเทียนมาส่งครับพี่ชาย
เปิดเข้าไปเลยเปิด
มาแล้ว วันนี้มาส่งเองเลยครับ
ปลุกลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
มาส่งเองเลยครับผมวันนี้เป็นพี่ชายที่น่ารักนะสั่งมาประจำเลยขอบคุณมากๆทานให้อร่อยนะครับขอบคุณครับนี่นะก็เป็นอีกร้านอีกเจ้าหนึ่งที่สั่งบ่อยมากๆนะครับเราไปกันต่อเลยครับ มาแล้วคิดถึงจังเลยสวัสดีครับ
โอ้ยสุดหล่อมาส่งด้วยสวัสดีค่ะ
มาส่งเองเลยอ่ะ
เขาขอถ่ายรูปกับสุดหล่อหน่อ้ย
โอ ย
ส่งมาให้เขาด้วยนะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นของลูกค้า
สบายดีนะ
สบายดีแล้วอะ
สบายดี บอกไป เป็นไงตัวว่าบอกไปแสดงว่าเราโหมงานหนักไปนะฮะสู้ๆเหมือนเดิม
ขอบคุณนะคะ
วันนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับการส่งขนมเทียนนะครับออเดิร์ฟนะครับชิมอร่อยๆนะครับก่อนที่จะสั่งวันศาสตร์จีนและวันตรุษจีนนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากทานขนมเทียนนะครับนี่นะครับอันนี้เราเก็บไว้ทานเองนะ เก็บไปทานกันเองนะครับนี่นะครับใครที่อยากทานขนมเทียนนะครับวันศาสตร์จีนนี้สั่งออเดอร์มาได้แล้วมีไส้เค็มไส้หวานแล้วก็ขนมเข่งนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเรามาดูคอมเมนต์กันได้นะครับในโพสต์ของฟิวกิติกรเลยนะครับใครที่อยากทานสั่งออเดอร์กันมาเลยนะครับยินดีที่จะทำของอร่อยๆให้ทุกคนได้ชิมและลิ้มลองกันนะครับตรุษจีนศาสตร์จีนมาเลย